ที่จะเข้าถึงการบริการเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่าหนึ่งมันต้องใช้ทุนใช่ไหมคะเคยเจอใช่ไหมคะว่าต้องใช้ทุนก็คือเงินในการที่จะล้างไตเราก็จะประสบว่าคนไข้ซึ่งอายุน้อยเนี่ยสามสิบกว่าปีแล้วเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องล้างไตแต่ไม่มีเงินล้างไตอันนี้ก็คือปัญหาที่พยาบาลประสบแล้วว่าเราจะช่วยเหลือผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นเมื่อมีโครงการของสปสชเนี่ยก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพเปิดโอกาสให้สำหรับผู้ป่วยเพื่อนโรคไตในการเข้าถึงบริการจุดหลักสำคัญก็คือมีสามหลักเท่านั้นเองที่พยาบาล ยึดถือในตอนนี้ก็คือสำหรับส่วนตัวนะคะก็มีความเข้าใจเข้าถึงและการพัฒนา ทีนี้คำว่าเข้าใจเข้าใจอะไร คำว่าเข้าใจก็คือเราต้อง ส่วนตัวของพยาบาลแล้วเนี่ยต้องมีความเข้าใจก็คือเข้าใจเรื่องโรคเรื่องแนวทางปฏิบัติในการที่จะให้คำแนะนำของผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องและสิ่งสำคัญก็คือสิทธิสิทธิผู้ป่วยเนี่ยเราต้องรู้ว่าสิทธิของผู้ป่วยจ่ายตรงสิทธิของผู้ป่วยประกันสังคมหรือสิทธิสามสิบบาทหรือบัตรทองเนี่ยเขาใช้สิทธิได้มากน้อยแค่ไหนตรงนี้พยาบาลต้องเข้าใจเพื่อสามารถแนะนำผู้ป่วยได้นะคะถ้าเกิดเราเข้าใจตรงจุดนี้แล้วเนี่ยเราก็จะให้คำแนะนำของผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องใช่ไหมคะอย่างปริญญาเนี่ยเขามีสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์บัตรทองของสปสชก็คือคนที่เป็นไตเนี่ยอันดับแรกก็คือต้องล้างไตทางหน้าท้อง แล้วทำยังไงล่ะที่จะให้คนไข้ยอมรับตรงจุดนี้เราก็ต้องอธิบายให้ฟังเพราะปกติแล้วเราได้ยินว่าคนไข้ที่ล้างไตทางหน้าท้องก็คือติดเชื้อและอย่างเดียวใช่ไหมคะอันนี้ก็คือมันฝังใจในในกลุ่มที่ที่เป็นโรคไตอยู่แล้วแล้วเราจะแก้ทัศนคตินี้ได้อย่างไรเราก็ต้องเอาความรู้ที่เราได้เนี่ยแหละไปชี้แจงให้เขาเห็นว่าสิ่งที่คุณได้ยินมาเนี่ยมันคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแต่สาเหตุล่ะสาเหตุมันเกิดจากอะไรเราต้องไปดูที่สาเหตุถ้าคุณปฏิบัติตามที่พยาบาลเขาสอนตั้งแต่การล้างมือการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหรืออะไรต่างๆตามที่พยาบาลบอกเนี่ยโดยที่ไม่ลัดขั้นตอนหรือคิดเองทำเองเนี่ยมันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาใช่ไหมเมื่อเขาเข้าใจแล้วเข้าใจถึงสิทธิของตัวเองเนี่ยเขาก็จะยอมรับโดยปริยายเองนะคะ ต่อมาก็คือการเข้าถึง เมื่อเขาเข้าใจแล้วเขาก็เข้าถึงสิทธิของการบริการใช่ไหมคะสิทธิของการบริการอย่างเช่นจ่ายตรง เราก็จะแนะนำว่าคนไข้ที่จ่ายตรงเนี่ยไม่ต้องจ่าย เราสามารถเข้าจ่ายตรงกับสปไอกับสำนักงานกรมบัญชีกลางได้เลย